ไปปล่อยพลังเลย
มาแล้วครับสองคนจะปล่อยพลังแล้วครับปล่อยพลังครับปล่อยพลังตืดตืดเอ้ย โอ้ยไปวิ่งชนสูงไบเกอร์โมครับไบเกอร์โมครับสุดตึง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  แม่สองฉากสองคนเฮ้ย หยุดหยุดก่อนหยุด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 
ไม่ทันแล้ว
หยุดไม่ทันแล้ว มาครับไบเกอร์โมครับเฮ้ยอะไรล่ะ ลืมไอ้ต้อม
ลืม
แม่ถ่ายเพื่อน
ไบเกอร์โมมาแล้วครับ
ไบเกอร์โมหน่อยไบเกอร์โมหน่อย
เฮ้ยตืดเฮ้ยโอ้ย
ซ้ายดิขวา
หลบไม่ทันมูนิน หลบไปไม่รู้กัน
เออ
ไบเกอร์โมครับไบเกอร์โมครับ
ชัว
ไม่ธรรมดาครับสองคนครับโอ้โหเยี่ยม
เหยียบ
เฮ้ยมายังไงเนี่ยเฮ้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 ย
ล้มจนได้
ล้มจนได้
นั่นเลยให้โมทำเดี๋ยวเอา
นี่เจนหาวจะมาดีฟโชว์ครับ เจียนหาวครับเปิดไม่เคยพลาดเลยอ่ะกระจายทุกครั้งอะน้องหาวอ่ะ
ครับน้องหาวครับ
ตึงจริงว่ะ
กระจายเลยครับ
ซับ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  เปิดนี่
ไม่ใส่ท่อนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไม่ใส่ท่อนั้นน่ะไม่ใส่ มันดังเกิน มันดังเกินเหรอ
มาดิฟมาดิฟแล้ว ดูพี่โมกุลจะดิฟให้ดูครับ ไบเกอร์โม ว้าวเฮอริเคนอ้าว โอ้ my god น้องหาว เอิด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 ปู เอ้ยตอมไม่ตอมไอ้ กระจายเอาจากเทียเธอเอางั้นมันบ่อีบอดี้ดีบน้ำเขาละลูก เออเสียหมาซ้ำเออลอยล้อมลงโตนะ
บอสไปรอข้างนอกเดี๋ยวพ่อจ้อยไปถ่ายคลิปขับรถ
เจียนหาว
ก่อน
เจียนหาวสุดตึงเฮ้ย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  เป็นสะเด เป็นสะเดละนอกความหักเออเป็นสะเดละนอกความหัก
รอด้วย
ระหว่างที่อะตอมกำลังสร้างหอคอยรอบที่39 เจียนหาวสร้างเสร็จแล้ว
เป็นลอย
เห็นไหม
เอาดีมากเลยอ่ะ
แล้วหอคอยของ โอ้โห แล้วบอกแล้ว มันพังหมดแล้วนะ รูปทรงมันเนอะ แปรแฟบแล้วเนอะ ของหนูก็ล้มแล้ว หนูตั้งใหม่ได้ ตั้งเลย
มันตั้งได้อยู่อะ
อะไรบอส
ล้ม
ล้ม ล้มตรงไหน
เย้
จักรยานล้มหรือวิ่งล้ม
วิ่งล้ม
วิ่งล้ม
วิ่งว่าว
วิ่งว่าว
แล้วตีนอย่างเงี้ย เนี่ย มันวิ่งว่าวไปตรงนี้เลย
โอ้ มันคล้องขาเจ้าของวะ
ได้แผลนิดนึง ได้แผลนิดเดียว
ไหน ได้แผลมา โอ้ยนิดเดียว ไกลหัวใจ จิ๊บจิ๊บ แค่นี้เอง เฮ้ย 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 หลบ ดืด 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 หอไอเฟลพี่มาร์คเตอร์
หอไอเฟลเหรอ
เอ้ย
อย่าเพิ่ง มันใกล้เกินไปไหมน่ะ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โต้ลมเลย วิ่งว่าวของแท้ วิ่งว่าวของแท้ วิ่งตับแตก เขาเรียกว่าวตับแตกครับ ว่าวตับแตก วิ่งว่าวของแท้ เอ้ย อย่าให้มันตก อย่าให้มันตก ตกแล้ว